สวัสดีครับอยู่กับพวกเราป้ายยามหาชนคนไม่มีตังค์ครับ อี พี ที่ สาม ครับผมนะฮะ วันนี้พวกเราจะมาเรียกว่าพวกเราได้ไหมเรียกว่าพวกเราก็ได้นะครับจะมารีวิว เป็น งาน แอคชั่นฟิกเกอร์ ที่ตัวผมเองนั้นเพิ่งได้มานะครับแต่ว่ามันก็ออกมาสักพักแล้วกับเจ้านี่เลยครับ นารุโตะอุซึมากิหรือ Uzumaki Naruto นั่นเองครับกับ แอคชั่นฟิกเกอร์ Best Selection นะครับผม S H F Figuart นะฮะจากค่ายบันไดนะครับ ก็จะบอกเลยว่าตัวผมนั้นชอบนารุโตะมากๆก็เพิ่งมีโอกาสได้มา ซื้อเจ้าตัวนี้มาครอบครองนั่นเองนะครับผมนี่ให้ดูบรรยากาศรอบกล่องก่อนนะครับนี่คือหน้ากล่องนะ โหผมชอบกล่องนี้มากนะเอาจริงๆแล้วก็เดี๋ยวนารุโตะเนี่ยก็จะมีงานใหม่ก็คืองานเดิมนี่แหละแต่ว่าเขาเอากลับมาทำใหม่นะครับผมน่าจะออกวางขายปีหน้าเลยครับสองพันยี่สิบสองครับผมแต่ว่าตัวผมเนี่ยอยากได้ตัวนี้มาก่อนแล้วก็ได้มาในราคาที่ดีมากๆซึ่งตอนเนี้ยตัวนี้มันราคาไม่แพงนะครับประมาณพันต้นๆหรือ ประมาณ เจ็ดแปดร้อย ประมาณนี้เองครับผมราคามันจะยังไม่ได้สูงมากนะครับเพื่อนๆสามารถไปตามหาซื้อเก็บกันได้ นะครับนี่เราก็ดูข้างๆกล่องกันก่อน นี่นะข้างหลังกล่องโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาดูตัวฟิกเกอร์กันเลยครับ นั่นก็นี่เองผมแกะออกมาก่อนแล้วนะ นี่ หน้าตาก็คือสวยสด ใช้ได้เลยนะครับนี่โฟกัสไหม <laughs> การออกสีการลงสีนี่ก็ออกลงสีมาได้ดีเลยนะครับสีสวยตามในอนิเมะเลยหน้าตาก็ เหมือนในอนิเมะเลยอ่ะโอ้โหคือหน้าตาสวยมาก ถูกใจถูกใจมากนะครับโอ้โหล้มล้มล้ม มาเดี๋ยวเรามาดู ของที่เขาให้มาครับ part เสริมว่าจะมีอะไรกันบ้างตัวแรกนี่ครับผม เป็นหน้ายิ้มนะครับนี่หน้า part เปลี่ยนหน้ายิ้มหนึ่งอันนะครับ เป็นมือหนึ่งคู่นี่ครับ มือคู่นี้เป็นแบบประสานอินนะตอนประสานอินเป็นคาถาแยกเงานี่ทริงคาถาแยกเงา แล้วก็จะมีเป็นมีดนะครับผมนี่นี่เป็นมีดนะ มีดคุไนสองเล่มนะครับสีก็สีดำสวยงามเลย แล้วก็มีเป็น part มืออีกหนึ่งอันเป็นนี่ครับมือแบบกระสุนวงจักรนะครับผมนี่ นะฮะ สวยงามเลยนะตัวสีกระสุนวงจักรก็ออกแบบมาเป็นสีฟ้า สวยงดงามเลยเท่านี้ครับก็ part ที่ได้มานะ นี่ก็จะมีประมาณนี้เลยแล้วก็มีคู่มือ คู่มือวิธีการบอกการเล่นนะครับนี่มือเปลี่ยนข้างไหนอะไรยังไงถอดหัวเปลี่ยนแบบนี้กระสุนวงจักรเปลี่ยนแบบนี้นะครับนี่ ภาษาอันนี้อันนี้ไม่มีอะไรแล้วมาเดี๋ยวเรามาลองดูจุดขยับกันก่อนกับเจ้าตัวนี้กันนะครับ เริ่มต้นที่หัวก่อนเลยนี่ หัวนี่หน้าหน้าก็สวยนะ ไม่เลวเลยนะครับ ขยับเงยคอก้มหน้า ได้ประมาณนี้นะครับ ซ้ายขวา อ้าวหลุด <laughs> นี่ครับเรามาดูจุดขยับกันก่อนเริ่มต้นที่หัว นะครับ นี่หมุนขวาหมุนซ้าย เงยหน้าโอ้ นี่ แล้วก็ถ้าดึงหัวแล้วก็ดึงมับนี้ นะฮะ เมื่อกี้นี่เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> เดี๋ยวยืนยืนมาก่อนนอนแล้วกัน อ่ะ <laughs> ครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตา ฟืบเป็นไง แล้วเดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนหน้าเราก็ดึงหน้าตรงนี้ออกนะครับ ก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ นี่หน้ายิ้มแฉ่งเห็นฟันขาวเชียวใช้คอเกตหรือเปล่าก็ไม่รู้ นารูโตะบอก ผมใช้ยาสีฟันนะนี่ เนี่ยยิ้มแบบสวยงามนะครับแล้วก็มาดูที่แขนแขนก็จะขยับได้แบบนี้นะครับขึ้นลงประมาณเก้าสิบองศาได้ หมุนหมุนแขนได้ประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็ช่วงข้อศอกนะครับก็จะเป็น จอยแบบนี้ขยับขึ้นลงได้องศาประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อมือก็จะได้หักข้อได้ประมาณนี้เช่นกันนะครับผม นี่นะ เหมือนกันนะครับแขนซ้าย นี่หักหักหักแบบหักสุดเนี่ยก็ได้ประมาณนี้เลยนะอารมณ์แบบต่อยหน้าตัวเองได้เลยนะ <laughs> นะครับ ช่วงเอวช่วงตัวตัว ก็จะประมาณนี้นะ ผมควรแกะพลาสติกออกไหมนี่ผมดึงพลาสติกออกก่อน กลัวไม่ใหม่กลัวไม่ใหม่ก็เลย ไม่ดึง <laughs> เอาดึงพลาสติกออกมาก่อนนะครับ ช่วงตัวก็ขยับได้แบบนี้นะครับหมุนหมุนได้แค่นี้นะมันหมุนไม่ได้นะครับหมุนได้ประมาณนี้นะตาม S H Figuarts แล้วก็มีกระเป๋ามีกระเป๋ากระเป๋าหลัง กระเป๋าใส่พวกดาวกระจายอะไรอย่างนี้แต่เขาไม่มีดาวกระจายมาให้นะ <laughs> เป็น prop เสริมนั่นเอง ส่วน ขาก็หักออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ขยับได้ค่อนข้างอิสระ นะครับ เข่าก็งอเข่าได้แบบนี้เลย นี่นะครับเป็นบอลจอยนะครับ ส่วนมาก S H Figuarts ก็จะเป็นจอยแบบนี้นะครับข้อเท้านี่ก็จะ ขยับซ้ายขวาขึ้นลงนะขึ้นลงนะ เหมือนกันเลยนะครับ เฮ้ ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะเนี่ยเขานี่หักมาได้สุดนี่เลยนะครับเนี่ย ถือว่าหักมาได้เยอะมากๆนะครับ มาก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆของจุดขยับกัน มือเดี๋ยวเราผมจะลองเปลี่ยนมือ ต้องดึงแบบอย่างนี้เลยนะ ต้องบอกว่านี่เป็นจุดขยับ ตัวแรกเลยนะนารูโตะสำหรับผม ดีใจมากเลยที่ได้ตัวนี้มานะครับ อ่า ข้างไหนอะ <laughs> ข้างนี้ข้างซ้ายข้างนี้ ก็ กดมันเข้าไปแต่ว่าทำไมมันไม่เข้าไป เปลี่ยนมือมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมกับนี่พาร์ทมือประสานอินนั่นเองชึบ คาถาแยกเงาพันร่างนะฮะมีร่างเดียวไปก่อนนะ ถ้าใครแบบงบไหวนะ ซื้อมาสัก สองสามตัวเออมาถ่ายรูปทำเป็นคาถาแยกเงา เฟี้ยวผมบอกเลย ดีเลยแหละนี่แล้วก็ เวลาเราจัดท่าเราก็ต้องค่อยๆขยับไป อ่าส่ง ประมาณนี้องศาแขนปั๊บปั๊บปั๊บ ใกล้เคียงไหม ใกล้เคียงแหละนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ทดลองให้ดูนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมี มือกระสุนวงจักรนั่นเองครับผม ถ้ามือกระสุนวงจักรเราก็อันนี้ใส่ไปก่อน กระสุนวงจักรต้องปั้นกันนะไม่ต้องนะครับนี่เขาปั้นมาแล้ว ฟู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 นี่เป็นไง นี่แต่รู้สึกว่าข้อเสียนี่ จะหลวมง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ย จุดขยับนี่น่าจะเป็นเกือบแทบทุกงานเลยนะครับที่ว่าแบบขยับบ่อยๆมันก็จะหลวมนะฮะ ก็อย่างว่าแหละครับมัน อาจจะไม่ใช่ข้อดีของงานนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าความสวยความอะไรนี่ก็ยกให้นะครับผม นี่เราได้กระสุนวงจักรมาแล้ว หืมเดี๋ยวใส่มือธรรมดาก่อน จะได้ดูเข้ากันเข้ากัน อ่ามา นี่กระสุนวงจักรนี่ ออกจากโคตรเท่โอ้โหถูกใจ ถูกใจเลย ยกแขนขึ้นมาหน่อย หือ ตายซะเออไม่ใช่อันนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวผมลองอีกอย่างหนึ่งก่อน ลงมาเลย มีดสั้นนะโอ้ มีดนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือนอุปกรณ์คู่ใจของนินจา ขาดไม่ได้นะครับ อ้าวหัวหลุดอีกแล้ว <laughs> อยู่ไหม มา มีดก็จะใส่ สวมอย่างนี้เลย ยัดเข้าไปได้ไหมโอเคยัดเข้าไปได้เลย ยัดเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าจริงๆก็ใส่อย่างนี้ได้ไหม ก็ก็ได้นะแต่ว่า ยัดเข้าก็ได้ โอ้กลัวหักกันนะเนี่ย <laughs> ต้องต้องกล้าเล่นนะใช่ไหมแต่ตัวผมก็ยังไม่ค่อยกล้าเล่น แต่หัวเนี่ยตอนนี้ผมหงุดหงิดหัวมากเลยนะครับ มา นี่จับมีดแล้วโคตรเท่ นี่ ชิง เฮอช่อ ไม่เลวเลยนะครับผมนะฮะ มาเดี๋ยว พูดถึงอีกสักเล็กน้อยนะครับข้อดี ที่ผมชอบนะที่ผมดูดูมาเนี่ยผมชอบการลงสีหน้าตาตัวละคร นะครับน้ำหนักน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ วัสดุก็เป็นพลาสติก พี วี ซี หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับผม ส่วนตัวแล้วถูกใจมากนะครับแล้วก็ราคามันก็ไม่ได้แรงมากนะช่วงนี้นะครับผมผมต้องบอกเลยว่า ถ้าใครชื่นชอบเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆครับผม ส่วนข้อเสียของงานนี้นะ เอ่อน่าจะเป็นที่ จอยแหละครับแล้วก็ข้อมือข้ออะไรเงี้ยบางทีถ้าเราขยับบ่อยๆมันอาจจะหลวม ก็ได้นะครับผมหรือหัวแต่ผมตอนนี้ผมหงุดหงิดหัวมากเลยไม่รู้ว่าเป็นที่ของผมตัวเดียวหรือเปล่านะผมอาจจะโชคร้ายแล้วได้มาหัวหลวมอะไรอย่างงี้นะเพราะเห็นมีข่าวว่าแบบ เอส เอส เอฟ เออบางตัวมันก็ คิว ซี ก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างงี้นะ ส่วนตัวนี้ถูกใจใช้ได้ครับผมมา เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะวัดส่วนสูงนี่ผมมีตัวเทียบนะผมเอามาเทียบกับน้องนี่ยูกินะครับผมตัวนี้เป็นงาน Revoltech นะครับน้องยูกิจากซูซูมิยะฮารุฮินะครับผมเรียกฉันว่าพระเจ้าซูซูมิยะฮารุฮิ ถ้าเทียบกันเนี่ยน่าจะสูงประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ สิบห้าเซนได้นะเอาจริงๆแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย ตัวน้องนี่น่าจะสูงกว่าแต่หัวใหญ่กว่าเพราะว่ามันคนละงานกันเนาะอันนี้มันงาน Revoltech ไงแต่ตัวนี้งานเก่าแล้วนะงานเก่าแล้วผมมาเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับผม นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนารูโตะนะครับผมและอยากจะมีนารูโตะมาไว้ในครอบครองเอามาเล่นกันสนุกสนุกได้นะครับผมก็สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านค้าที่ร่วมก็คือเหมือนแบบทามาชิเนชั่นนะครับ หรือจะตามเมกาสะพานเหล็กอะไรเงี้ยก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมหรือจะตาม Shopee ออนไลน์ช่องทางออนไลน์ได้หมดเลยนะครับผมก็ ขอฝากช่องทางของพวกเราไว้ด้วยนะครับผมป้ายยามหาชนคนไม่มีตังค์นะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถูกใจก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับกระชิงไปแล้ว